ยาเฮ้ย
นอนสบายเลยป่ะเนี่ยฮะ
ลอง อืมลอง
นอนกี่รอบแล้ววันเนี้ย
อืม
แล้วกินนมไปกี่ขวด
อ
อืมแล้วนมอืร่อยไหม
ม อืมอืม
อ๋อ
อืม
นมหวานพอดีเปล่าหรือหวานไป
อืม
หรือจืด
อืม
อืม แล้วพรุ่งนี้กินนมรสอะไรดี
อืม
อ่า ฮะเอารสสตอไหมวันนี้เอามาผัดสตออีกแล้ว
อืม ตา
แย่แล้วเดี๋ยวนมเหม็นนะ
ตา ตาตาอืม
เอาเป็นแบบช็อกโกแลตไหมลูก
อืม
เอาเปล่า อืมเฟนตอบหน่อย
อืม
เออเหรอแหมค่าสิคะค่า
อืม อื ม
สตรอเบอรี่ไหม
อืม
อ๋อค่ะ ไม่เอาเหรออืม
อื
เอารสกล้วยไหมจะได้กินกล้วยให้
ม
เออโอเคงั้นเดี๋ยวกินกล้วยนะ ได้ค่ะค่ะค่ะ
อื
คืนนี้นะกล้วยนะอืมเดี๋ยวกินเลย
ม อืม
อืมโอเค จ้ะ
อื
สั่งได้นะ อืม
ม
จับได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเล่นหรือจะนอน
ถ้าจับได้นะบิงจะหลอกแน่
ไปไหน อืม